ลุยลุยลุยพร้อมแล้วพร้อมแล้ว <laughs> ขอให้เป็นด่านเดิมเว้ย ด่านอะไรวะเอลังเกลดีกว่านะเมื่อกี้เนี่ย
ขนาดเดิม
เอ๊ะ
เจอพวกเดิมไหมแม่แกนอะไรก็ไม่รู้
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เมื่อกี้นี้ไม่มีแคน
จริงๆอยู่ที่ดวงด้วยแหละ
เออ รออะไรกันนี่ปาเลย ไม่ได้ด้วย ชื่อพี่บังวะเนี่ย เออคือชื่ออยู่ นี่ขึ้นไปสองชื่อไปเลยแล้วกัน <laughs> ตามมา ติดตามผู้กินไก่ให้เราฮะ ตัวตึงตัวตึงเอ้ยลงนี่ปะ ครับ แต่ลงตรงนี้ทีไรเองไม่จับไม่ได้จับปืนทุกทีเลยวะ เปลี่ยนไหม มาเว้ยได้อยู่เนี่ย โล มาร์ค มาร์คตามไม่ทันแม่ โลอยู่ไหม
เล่นอีกสักสองสามตาผมก็จะนอนแล้วนะพี่
โดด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  เพื่อนโดดไปแล้วมาร์ค โดดโดดทันอยู่ใช่ไหม
ลงไว้ลง
อีกสักสองสามตาผมก็นอนแล้วนะครับ
ได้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 
ตีห้าแล้วไม่ทำอะไรสิ
ใกล้เช้าแล้วดิ
อืม
ก็จะโดดไม่ทันมัน ลงไวจัด เราต้องไปลงข้างหน้าเลย
ต้องทันสิ
ตามถึงไหนล่ะ ต้องโดดตั้งแต่หัวขบวนแล้วอ่ะ
ทันทัน ทันผมทันอยู่
เดี๋ยว
ผมทันอยู่ผมทันอยู่
คนลงสามชั้นโอ้โหเหี้ยตรงนี้ก็มีคนลง
ทันอยู่
เอาเลย
ไอ้ทันน่ะมันทันแต่มันไม่มีปืนเนี่ย
โอเค
อะไรจะดวงขนาดนี้
ไปไหนครับ ออกดอก เฮ้ย ไปไหนวะเฮียบ้านข้างหน้ากูเนี่ย มานี่มานี่มัก
แป๊บนึงอยู่กับผมก็มี
จะซ้ำเพื่อนมาสักหน่อย เบอร์สาม เบอร์สามมาช่วยกูไหม เอเบอร์สามมาช่วยแล้ว อ้าว
อยู่กับผมมีคนจอบผมอยู่
โอเคโอเคพี่มียาอยู่ไม่เป็นไร ไปทางไหนได้วะ
อยู่หลังผมเลยอะมีคนอ่ะ
เดี๋ยวระเบิดมา ได้ดีกูมีอยู่ลูกหนึ่งเจอกัน
เนี่ยมันรู้ว่ะ
รู้อยู่แล้ว
เฮ้ยโปรอะ
เกือบน็อกไอ้เหี้ย
ผมผมไม่ได้ขยับเลยนะ ผมไม่ได้ขยับเลยนะ
บอกกูน็อกเงี้ย no first aid first aid soon first aid soon
กดรายงานกดกดรายงานตัวไหนนะ
อ่าอ่า ไปที่ชื่อมาแล้วกด R Thank you bro
เนี่ยเนี่ย มันกดรายงานไม่ได้ Tiktok
ไม่ดองอีกแล้วไอ้เหี้ย
นั่นเหมือนบังคับ ตั้งค่า วัดแมท
เพื่อนบอกคุณน็อกไปสามรอบแล้ว คุณปล่อยตายเลย กูชุบมึงไม่ไหวละไอ้สัตว์เอ้ย เออเฮ้ย ผมเวลห้าร้อยแล้ววะ คิมจองควีน
มันจะลงนั่นเหรอ ไม่ลงอ๋อ
ที่คนละสาย
ไปไปไหมพี่ยังไงจะลงกับมันไหม
ฮะ ได้หมดได้หมดได้หมดเลย
ลงกับมันไหม จะทันเขาไหมล่ะ
ไม่รู้ดิ
มันลงคนเดียว <laughs> มันลงคนเดียวละ
เดี๋ยวตายเองเลย เดี๋ยวไปลงไหน อ๋อเซเว่นนี่ได้ได้ได้เจ้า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  ฝีฝีพายเข้มอร่อยอะ มาโยกมาโยก มีไหม
ลงที่เดิมนี่แหละนั่นตายแล้ว
เฮ้ยเรียบร้อยเพื่อนไปแล้ว หัวทิ่มหัวตามไปแล้ว
<laughs> อย่าห้าว
เฮ้ยโอ้โหมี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  ข้างหลังเรา สองตีป่ะวะ ตีแหละ สองตีสองตี จิวจิวจิว ปักก่อนเลย
มาแล้วเริ่มบรรเลงละ เอ้าเนาะ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าไปเออดิ ไม่น่าจะปรับปรุงไอ้เรื่องพวกไอ้ เวลาติดบั๊กติดอะไรพวกนี้มา ติดบั๊กกับกำแพงเนี่ยยิงปืนยังติดกำแพงอยู่จะบ้า
เจอละ เชี่ยไม่มีสโคปไกลวะ มีอาร์คเหลือ มาเก็ต
บ้านนั้นมี
แต่สโคปอะ โอ้ สโคปคูณแปดเลยวะ
หน้าต่างนั้นนะ พี่หน้าต่างตรงสองบานเล็กๆนั่นแหละ
ไปอยู่นี่แล้ว ขึ้นแล้ว โดดออก วิ่งวิ่งวิ่ง
เพื่อนไปผมก็ไปละ
วิ่งขึ้นบ้านมาแล้ว ไปแล้วจ้า เฮ้ยเพื่อนเราโดน
บ้านผมมีบ้านผมมี บ้านผมมีบ้านผมมี
ข้างบนบ้านเลย
ระวังพี่
น็อกไปแล้วน็อกแล้วหมายถึงพี่อะน็อกไปแล้ว สวยนะ
เอาออกกันเร็วจัง
โอ้อยู่คนละแมปไปเลยอ๋อหมายถึงเพื่อนที่อยู่กับเรา
ใช่
น่าจะมาด้วยกัน
มันมาแล้วระวังนะพี่ระวังนะ ระวังระวัง
เดี๋ยวจะน็อก ถึงพี่อาจจะน็อก เฮ้ยหมดตีแล้วมั้ง
หมดแล้ว
เล่นเลยกู เองก็เก่งโพด อย่างนี้ใครจะเล่นด้วยอ่ะเนี่ย
มาอีกแล้วพี่มาอีกแล้ว
เป็นยันสองตัว
โอ้ลูกซองเดี๋ยวซองนัดเอง ลูกซองเดี๋ยวซองนัดเองปืน
เฮ้ย
ปืนปืนโปรด
ปาระเบิดใส่ เจอละ วิ่งแบบ
ข้างบนมีลูกซองไหมครับ
ไปหนึ่งนะ
ข้างบนมีลูกซองไหม
เดี๋ยวงัดระเบิดใส่หน้ามัน เฮ้ยเชี่ยมันปาไฟมา โอ้ยเฮ้ยเลือดไม่มีว่ะน่าจะน็อกว่ะ ยาหมดไอ้เอ้ยปาไฟขึ้นมา
เยอะจัง
สองตัวล่าสุด มาข้างบ้านละ มาร์คสองมั้ง ยังปาไฟปาระเบิดซ้ำกูอีก ซ้ายเองอะ <laughs> เฮ้ยอีกตัว กำลังจะมาซ้าย ขึ้นไปขึ้นไปเออ ตั้งลูกซองให้ดม ลูกซองลูกซอง
ลูกซองลูกปืนหมด
ทุย กำลังจะมา ขึ้นมาแล้วมั้ง แบบ แบบแมนด้วย ไม่เติมยาน้ำหรอ สาม
โอ้ยเยอะเกิน
สามตัวสามตัว เอ้ย แม่พี่ไม่มียาป่ะน้องไม่งั้นรอดอยู่พันเบนเดตแล้วเมื่อกี้นะ
เอาพี่ไม่เก็บเรา อยู่ศพไหน
มันกำลังจะเก็บพอดีเองบอกว่าคนมาพี่ก็เตรียมขึ้นไปข้างบน
<laughs>
คนมาก็เลยไม่อยาก
ลูกซองก็หมด
ไม่อยากเก็บของไง
ลูกซองเหลือชุดหนึ่งพอดี
ถ้าเมื่อกี้นี้มีลูกซองน่าจะน็อกไปสองเลยนะซ้ำซ้ำ
ได้ ผม เออจริงนะเล่นเล่นอาเกียรก็เล่นแต่ลูกซองนะ
เอาเหรอ